กิน
พูดเลยว่ากล้ากิน
แซ่มาตะบ้าน
ป้าไม่ยังหมวยเราจนบอกกล้า
แซ่มาตะบ้าน
เบ้าจนพ่อกล้ากิน
กิน
เอาเอาไปเลย
แล้วตอนเนี้ยตลอด
บ่กล้า
กินอีกแล้วเนี่ย
มาขึ้นสามเดียว
เจ้านอนหลับเจ้าก็เสีย
มาทีเลิกยัง มาทีเลิกยังกินอันหมูทะอีกอยู่เอาตรงเอาตรงตรงแต่แต่ลงจากห้องมาว่าท่านได้ออกจากขั้วยังเดียอยู่
อย่าเว้าหลาย อย่าเว้าหลายเด้ออย่าเว้าหลายเด้อ
น่าล่ะอย่าเอาอะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นี่เลยนะคะ ตอนนี้ทีมงานกำลังตื่นแล้วพี่น้องเฮห้ามาก คุณครู่ก็เอาชุดมาให้บานจักอีหยังชุดที่ไปเอามีแต่หัวโปกไปเอานะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
กระเบื้องข้างหลังนี่ล่ะ
ล่าสุดได้สุดแฝดละแม่ได้สุดแฝดละแม่ โอ้ยเป็นไรอยู่เนี่ยแล้วผู้หญิงทำไมไม่เอาเลือกเอาชุดล่ะลูก
นี่สวยด้วย
แต่เขาต้องไปตัดให้มันสั่น
บัวนี่เอาเมนสัน
หมดเนี่ย
วางงี้ล่ะ สิ่งคนที่ได้สุดไม่เยเดได้จักสุด อันนี้เสื้อสีนะคะใครที่มาหน้างานก็สามารถมาซื้อได้นะคะ แล้วก็ร่วมกิจกรรม แล้วเป็นอย่างชะนี่คือว่ามีผู้ใดแปลวชุดจ้าคน งงแห้งชะนี่
ชุดเหมือนแบบเหมือนเหมือนเกิดมาเพื่อฉันอะ
เหมือนตัดมาไว้เลยอ่ะ
เหมือนตัดมาไว้เลย
ชื่นชอบ
นี่ดิหมดแรงฉันกัน
ขอบคุณคุณครูมากนะคะ นี่คุณครูน่ารักมาก ตอนนี้น้องๆก็กำลังตำส้มตำมันนี้ฟรีสไตล์นะคะคือแล้ว เออเดือกเดือกเดือกนี่จะจะเป็นอย่างโอ้ยคนไหนทองเนาะโอ้
คิดยังไงกับกิจกรรมชายแท้ที่เอาชุดเมียมาใส่
ย
ของขวัญปีใหม่แล้วได้
ผมยาวก็งงไปเลยค่ะ
แต่ว่าผมยาวเข้ามาหยาดสุดเด็ดฉันงง
เผาไงไม่ต้องเผาเผามึงที่หลังไฟก็ขึ้นแม่ป่าไปวัดไป
อ้อมนู่น เดินตรงไปเลย
ไปไหนอ่ะเอามาปูนั่งกันนะไปใส่พี่เนียน
ขาดคือว่า
ฮะ
เซตพร้อมกรุณาเซตพร้อมเฮ็ดเฮียน่ะ
ไม้ค่ะ
นี่นะคะบรรยากาศ
แผนกตำส้มตำ
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยโอ้ได้กินน้ำมันนอน้ำโคก
เอ็มหวานมาก เหมือนอะไรนะเหมือนอสม
ไม่ได้กินด้วยหรอก
ซ้อมเปิดงานมันนี่
โชว์สเต็ปลีลาการตำ
อุ้ยกระปูก็เป็นตาแสบ
ต้องตำแบบนี้
เข้มบ่
ตำแบบโยก
แต่ประธาน
ก็เหลือเนาะตัวเดียว
นี่มันแต่ประธานนี่บ่หน้า
มีสิ อยู่ในถุงอะ อยู่ในกระติก
อันนี้โอเลี้ยง เอาถ่ายรูปคนนี้
คนสวยโอเลี้ยงบอนี่โอเลี้ยงมาเหรอเอาบอ
เอาอะไรไอ้นั่นด้า แอลแอลแดงใช่ไหม เอาแดงให้แม่เพนแม่เพน
บ่เอานิ้วบ่เอา
อ๋อ
บ่
บอกเขาไปจำกัดบริใส่นม
โอเลี้ยงดิแม่มันเป็นซ่าดิ
กินได้อยู่บ่ มันเป็นกาแฟ
แต่ว่าแต่ว่ามันมันใส่นุ่มไหม
โอเลี้ยงมันเป็นกาแฟไปเอาน้ำแข็งกาแฟเขา บอกนั่น
ว่าเอาน้ำอะไรคูเตอร์เอาน้ำอะไร
มันมีแต่น้ำดำๆกับชาเขียวอะ
ได้ยัง นั่นดิสีดำดำๆนี่นะคะ บรรยากาศ ก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมตอนนี้น้องๆก็เพิ่มพลังในการทานข้าวนะคะ มีอะไรบ้างนี่
เอาน้ำมาไป เอาน้ำมากิน
ส้มตำมีทอดไก่นะคะ นี่ตำได้เองตามอัธยาศัย
ใส่น้ำโค้งน้ำแข็งน้ำเองน้ำอง
อ๋อน้ำบนระบบสูง
ส้มตำอันนี้บรรยากาศนะคะความอบอุ่นทีมงานบ้านเรากินน้ำกันส่วนหนึ่งกำลังหนึ่งเขาไม่อีกกำลังหุงเขาไม่อีกเจเจเป็นไรอะ
มันปิดไม่ได้
มันแข็งเหรอ
โอ้ยมาขวดคักแท้อีเทลี
มันเป็นฉากอันนี้
ถ้าดีนะ สามคลองละสามคลอง
เอาไม่ได้ข้างล่างบ่อนี่
มากินข้าวน้ำกัน มาได้จ้าพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวน้ำกันนะจ้ามิวเอิร์น FC กินข้าวในลวง
มาเด้อจ้ามาเด้อ
ไปยังเรื่องให้หนังสือบ๊ายบายอยู่แต่ว่ามากินข้าว
<laughs> ไม่บายคือเอิร์นบ่
ให้เดี๋ยวมากินข้าวเดี๋ยว
เออ
มากินข้าว
เออ
FC มึงจะบอกหมวดสัว
เอามาเร็ว
FC ทุกคน FC มากินข้าวนะคะ เฉพาะ FC นะคะ คนอื่นไม่ให้กินด้วยนะคะ
ๆเออ เป็นไรเด้อเนี่ย แสดงว่าเมื่อคืนมาแอบร้อนอยู่นิดนึงเนี่ย
ไม่ค่ะ รับสำบายเลยรับแบบบ่อหย่างเลยรับ
อีนิวบ่ลุกล้ำให้เบิ่งบ่
รับบ่ได้หูเมื่อพร้อมหูเมื่อขึ้นขึ้นสิบเอ็ดโมงเลย
ตอนฉันนอนอยู่เนี่ย ฉันจะเอาโซฟามาต่อกันนอนสิดอกจนสามารถโตฉันอยู่
ปีกไก่
เริ่มแบ่งสีแล้วบ่บาดนี้ เริ่มแล้วบอศึกกีฬาสีเริ่มแล้วเหรอแม่
เริ่มแล้ว
เริ่มจะไม่ได้กินแล้ว ไม่เป็นไรอยู่สีน้ำเงินได้กินส้มตำอยู่แม่บอก
เหมือนละมั้งเหลือแต่น้ำดำดำสีดำดำฝนจะตก
นั่นนั่นจะกินเหรอ
เว้าจนบ่กล้ากินมาสั่น
เท่ากับ
ตามเอานี่ก็สั่งมาจากพวกกิน
ข้าวผัดกุ้ง แฟนสั่งมาให้
หมดจักแล้วพอกินของแค่แคบหมูหั่นน่ะ
เว้าจนบ่กล้ากินนึงนึงวะ
บอกว่าอย่าง พูดเลยว่ากล้ากิน
ว่าว่าไม่ยังหมวยเว้าจนบ่กล้ากิน
เป้าจนพ่อกล้ากินแล้วตอนนี้ตลอด
บ่กล้า
กินอีกแล้วเนี่ย
มาขึ้นสามเดียว
ว่า
มาทีเลิกยังมาทีเลิกยังกินอันหมูทะอีกอยู่เอาตรงเอาตรงตรง
แต่แต่ลงจากห้องมาว่าท่านได้ออกจากขั้วยัง
มัน แรงอยู่
อยู่
น่าล่ะอย่าเอาอะไร
เอาตรงเอาตรงไปเบิ่งมือขึ้นนี่เอ้ากูเลยงงกูสิเลิกไหม
เออ
อีแม็กอีแม็กว่าเว้าซาซาแนวสัตว์อีแม็กว่า
เจนี่ เออ นี่แหละพี่น้องเฮฮาปาร์ตี้ก่อนที่เราจะไปเตรียมสถานที่กันนะคะ แบบว่ากิจกรรมกีฬาสี ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะทักไปที่เพจนาริตะไลฟ์ได้เลยนะคะ
นี่บ่กินกาแฟกับว่า
เราอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ ขอบคุณ FC นะคะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็
ถ้ากระเดาหวานบ่ขมจักเม็ดมันเป็นยังไง
เอาน้ำเอากับเขาวนะคะ แล้วก็มาสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะคะ
ได้แตะเหล่าจังบ่ขม
ขอบพระคุณมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงแรกเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับทีมงานเรา